สวัสดีครับผมอยู่กับผม Double Sauce Channel ครับ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กด Subscribe ครับผมให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม PUBG เป็นคลิปที่2กันนะครับผมหลังจากที่ผมลง คลิป PUBG คลิปแรกแล้วก็คลิปเล่นเกมบอลกับน้องไปนะครับ ก็ คนดูก็ประมาณ 20 คนเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม เราก็จะมาเล่นโหมด เล่นแมปไหนดีครับ คลิปนี้จะเล่นนูซ่าให้ดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้จะเล่นแมปนูซ่าให้ดูกันนะครับ 1 รุม 4นะครับ กดเลยครับผม ก็อัดคอมาก็ไม่น่าจะตึงเท่าไหร่นะครับ ผมมา ก็ถ้าใครอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ให้เล่นแบบไหนอะไรเนี้ยครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมว่าผม จะลง ที่ บูรันเบนะครับ เป็นที่ที่ ค่อนที่มีของค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะ ลงนะครับ ผมอาจจะ พูดแปลกๆนะพอดีผมติดอ่าง ลงมาแล้วนะ ไม่มีคนนะครับ ตอนนี้ก็ จังหวะนี้ก็จะค่อยๆฟาร์มเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีเสียงพัดลมเข้านะครับ ต้องขออภัยด้วย นะครับ ที่มีเสียงพัดลมเข้า เก็บของให้หมดนะครับ ในช่วงที่ฟาร์มของผมอาจจะไม่พูดอะไร ผมอาจจะไม่พูดนะครับ ตายครับผม โอ้โห คูณนี่เลยเหรอ อยากหากล้องแบบเล็กๆอะครับ กล้องนี้มันใหญ่เกินไป โอ้โห สโคปนิ้วมืออีกแล้วครับผม เล่นทีไรก็เจอนะ ปืนนี้ดีกว่าแน่นอน ก็ฟาร์มไปเรื่อยครับผมจนกว่า คนนี้เข้ามาคนเดียวอีกแล้ว คนนี้เข้ามาคนเดียวเหรอครับเนี่ย น่าจะมาคนเดียวนะ มาแล้วครับผม เรา ไป ยันบ้านบนดีกว่านะครับ ตรงนี้ไม่น่ามีแล้วแหละ airdrop ลงตรงไหนวะ airdrop ลงไม่รู้ไม่แน่ใจนะว่าลงตรงไหน แต่มาแคมป์บ้านหลังนี้ก่อนนะ ประตูเปิดมีคนเข้าแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าใคร ผมก็จะ ไล่หาคนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเสียงไมค์ผมจะ ดังหรือเปล่านะครับเพราะว่าไมค์มันอยู่ไกลจากปากผมนะ ถ้าไม่ดังก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมให้ได้ยินเสียงคนยิงกันแถวนู้นครับผม นี่ แม่นอยู่นะครับเนี่ย ลงบนขาบ้านเหรอ คนลงบนหลังคา หอวิทยาศาสตร์นะครับ มันตึกวิทยาศาสตร์นะครับ อาจจะมีเสียงพัดลมเข้านะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดแล้วกันนะครับ เล่นสดๆเลยนะ โอ้ โห มายังไงครับหน้า ก็เอาใหม่อีกสักตาหนึ่งนะครับ เพิ่ง6 นาทีเอง ว่าผมว่าจะไม่ตัดไปแล้วนะเนี่ย เอ้ยครับ ก็ตัดครับผม ไป เราตัดมาถึงตรง เริ่มแมตช์ใหม่เลยนะครับผม ก็ แบบเมื่อกี้ผมอาจจะ แล้วไงวะผมอาจจะแบบเดินโง่ๆไปหน่อยนะครับ มาดูกันที่แมตช์นี้กันนะ ก็ที่ผมจะลงก็ที่เดิมครับบูรันเบย์ แต่อยู่ไกลไหม โอ้โหไกลอยู่นะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ ลองลองครับผม เหมือนจะถึงอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ถึงครับผม ก็เป็นอะไรที่เยี่ยมครับผม ถึงเป๊ะๆเลยนะครับเนี่ย ราคาขึ้นบนราคา คนยิงกันอีกแล้วครับผมมีคนยิงกันเยอะจังวะ ก็จะฟาร์มเรื่อยๆครับผม แต่ยังหากล้องไม่เจอเลยนะ มีสกาผมจะใช้ปืนนี้ดีกว่านะ เจอกล้องแล้วผม มาผมวิ่งเข้าชาร์จแล้วนะ มันอยู่แถวนี้นะครับ ลูกซองนะครับลูกซอง ล้าเท่านั้นครับล้า มีครับมี อุ้ย โอ้โห เยอะมาก อุ้ยเหี้ย ใครวะ เยอะมากครับผม ค้างเดือดใช้ได้ บุกมาถิ่นเขาอย่างนี้ ข้างบนวะ อุ้ยวงบีครับผม มีเขาวงก่อนนะ มีเคหรือเปล่าวะ ถ้ามีเคผมก็อาจจะสู้ได้อยู่นะ หลอดวงครับผม แบบยากหน่อยนะครับ เห็นแล้วผมเห็นแล้ว มันเห็นผมไม่ได้แล้ว โดนด้วยนะ ยิงใครวะ ไอ้ข้างบนมันยิงใครก็ไม่รู้นะเอาไม้หายไปไหนวะ อุ้ย มือลั่นจบแล้ว เข้ามาเอาปืนก่อนเข้ามาเอาของก่อน กระสุนหมดผมต้องเปลี่ยนปืนก่อน มันวิ่งเข้ามาชาร์จผมวะ ไหนวะ ผีฟ้าก่อนครับผม มีระเบิดนะเว้ย โดดเนาะระวังโดด ปั๊มยา ยา สวย ข้างหน้ายิงกันเดือดมาก กระสุนผมก็จะหมด แต่มีกระสุน ขอบ้านก่อนด่วนๆ มันยิงจะล้าผมเปล่า ข้างบนนะครับเต็ม วงสุดท้ายกระสุนไม่ค่อยมีครับ แมตช์นี้มันอยู่นะครับ แมตช์ที่แล้วผมอาจจะตายโง่ไปหน่อยนะครับ พันยาก่อนครับผม มันถือว่ามันอยู่นะครับ วงบีบครับ แต่มุมผมแคบกว่านะ ผมอาจจะยิงไม่ได้ที่หนึ่งก็ได้นะ ลองมาดูกันก่อน เปลี่ยนคูซีครับผม จังหวะนี้คูซีใช้ได้ แล้วก็ จะมูฟเข้าวงฝั่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวดักหรือเปล่านะ แต่มีตัวหนึ่ง น่าจะมีเก็บเสียงนะครับ ดูจากทรง มันอยู่ในวงแล้วนะ นั่งเห็นแล้ว สองคนน่าจะเป็นคนเดียวตี้เดียวกัน ถ้าดูจากตรงนี้ ใช่แน่นอน ผมไม่มีสโมกนะ ในบ้านแน่นอนครับ เข้าบ้านก่อนครับผม เพื่อความปลอดภัยนะ มาแล้ว ผมต้องได้ที่หนึ่งแล้ว ปั๊บปั๊บไม่มีเว้ย มุมผมแคบกว่าเยอะแต่ผมได้ องศาในการยิงของผมมันต่ำนะครับเพราะงั้นผมอาจจะไม่ได้ที่หนึ่ง เปล่า ต้องลงข้างล่างครับผม เข้ามาบ้านนี้ก่อนนะ จะเข้ามาแอบตรงนี้ก่อนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายว่าจะไปอยู่ไหนนะครับ ตรงนี้แหละ วงสุดท้ายหรือเปล่ายัง แต่จังหวะนี้แหละครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนนะ มีคนปาระเบิดแล้ว ฝั่งนี้ว่ะ เรียบร้อย
Victory belongs to us.
ผมได้ที่ 1 นะครับผม ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ